พูดถึงโรคเรื้อรัง NCD ค่ะ มีผลต่อสุขภาพประชาชนทั่วโลกอย่างไรบ้างคะ
เนื่องจากมันเป็นปัญหาที่เรียกว่าเรื้อรัง
ค่ะ
ก็คือคนไข้ที่มีปัญหาเนี้ยก็จะมีชีวิตยืนยาวแต่ว่าคุณภาพชีวิตไม่ดี
ค่ะ
แล้วก็ถ้าปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ไม่เยียวยาแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะนำไปสู่โรคร้ายแรง อาทิเช่นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
สมองเสื่อมนะครับ เรื่องเบาหวาน
ค่ะ
ไขมันในเลือดสูงนะครับ หลอดเลือดอุดตันและอื่นๆมากมาย รวมทั้งมะเร็งด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยากจะชี้ให้เห็นว่า ทั่วโลกก็เริ่มให้ความสำคัญว่า ถ้าเราดูถึงอุบัติการณ์ของการเกิดโรค แล้วก็เรื่องของสาเหตุที่นำไปสู่การเสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
รวมกันแล้วสูงมาก
ค่ะ
อย่างเช่นเบาหวานเนี่ยครับต่ำสุดเนี่ยนะครับ เราพบว่าประเทศไทยเองก็มีประมาณ 12% ของประชากรที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
แต่ในหลายประเทศอย่างเช่นตะวันออกกลางนะครับสถิติสูงถึง 60%แล้วก็ยิ่งในคนที่ตัวโตๆอย่างเช่นคนอเมริกันเนี่ยสถิติเหล่านี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆ
สอบถามสั่งซื้อสินค้า คุณลูกค้าสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ แล้วทักไลน์มาสั่งซื้อได้เลยจ้า ส่งฟรีทั่วไทยจ้า ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศ จัดส่งได้จ้า มีค่าจัดส่งตามระยะทาง ขอบพระคุณมากๆจ้า